นี้ค่ะคุณเป็นไหมคุณไม่สามารถเลี่ยงที่จะจ่ายข้อหนึ่งได้ มนุษย์เป็นนะคะมนุษย์จ่ายคุณไม่สามารถเลี่ยงข้อหนึ่งได้อะไรบ้างที่เลี่ยงไม่ได้คะข้อหนึ่ง อะไรบ้างที่เลี่ยงข้อหนึ่งไม่ได้ค่ะคุณเล็กเฉลยให้เลยเพราะคุณเล็กรีบ <laughs> เฉลยให้เลยรีบไม่ลีลาค่ะ คุณเล็กเฉลยให้เลยค่ะ มันต้องจ่ายก็คือแฟบสบู่ยาสีฟันกะปิน้ำปลาของกินของใช้ในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะพี่ๆเออเราเลี่ยงไม่ได้ค่ะจ่ายแบบข้อที่หนึ่งจ่ายแบบข้อที่หนึ่งอะไรบ้างที่เลี่ยงไม่ได้แล้วต้องจ่ายทุกเดือนตลอดชีวิตบ้างคะ เออ พี่ๆใช่ไหมใช่ไหม เอากับกล้องเขียนสิ่งนี้ให้ดูค่ะเรื่องนี้โรงเรียนไม่มีสอน ที่ทำงานไม่สอน ไม่มีโค้ชครูคนไหนสอน สอนแต่ตรงเนี้ย แล้วเป็นชีวิตคุณด้วย แล้วถ้าคุณเข้าใจคุณจะกลายเป็นคนที่มีเงินมากขึ้น ปีสองพันยี่สิบสี่รวยค่ะ อ่าใครที่ทำงานหาเงินบ้างกดสองมาเลยค่ะคุณทำงาน หาเงิน ใช่ไหมคะ จ่าย ของกินของใช้จริงไหมคะถ้าจริงพิมพ์จริงค่ะเอาแบบจริงๆนะคะไม่ต้องโกหกการทำงานหาเงินจ่ายของกิน ของใช้ค่ะ มีคนถามคุณเล็กว่าคิดได้ไงถึงมาไลฟ์เรื่องเนี้ย คุณเล็กบอกเลยว่ามันตก หนึ่งประสบการณ์ชีวิต สองชั่วโมงบินในการทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ ประสบการณ์ชีวิตชั่วโมงบินในการทำธุรกิจออนไลน์สิบปีค่ะมันเลยได้เกิดผลึกนะคะที่คุยเรื่องนี้นั่นเองค่ะ และคุณเล็กบอกว่ามนุษย์มีอยู่สองจ่ายค่ะ นะคะคีย์นี้แพงมากเลยคีย์ที่ทำให้ทุกคนรวยเรื่องจริงค่ะ จ่ายแบบที่หนึ่งกับจ่ายแบบที่สอง นะคะอ่ะกระชับขึ้นนะคะจ่ายแบบสองนะคะ อ่ะไลน์นี้กระชับขึ้นนะไม่ค่อยได้เล่นเหมือนไลน์แรกค่ะจ่ายแบบสองนะคะ ไลน์ดีๆก็ไลน์ได้เนอะไม่ไลน์ตั้งแต่แรกเนอะ <laughs> เดี๋ยวค่อยทักทายทุกคนนะจ่ายแบบหนึ่งคือจ่ายแล้วไม่มีกระแสเงินสดเข้ามาค่ะ จ่ายนะคะไม่มีกระแสเงินสดเข้ามา ใครเจอไลน์นี้โชคดีค่ะไลน์ที่เปลี่ยนชีวิตคุณนะคะสนใจติดต่อคนแชร์ด้วยค่ะจ่ายไม่มีกระแสเงินสดเข้ามา บอกเลยว่ามันช่วยชีวิตคุณได้จริงๆจ่ายแบบที่สองคือจ่ายแล้วมีกระแสเงินสดเข้ามาค่ะ คุณเล็กบอกเลยว่า ถ้าคุณนะอยากเป็นคนที่จ่ายแล้วรวยขึ้นมีเงินเข้า ในชีวิตคุณต้องไปเอากระดาษ เอ สี่ เอาสมุด list ออกมาว่าจ่ายอะไรไปบ้างแล้วจ่ายแบบข้อสองให้เยอะกว่าข้อหนึ่ง นะคะ เพราะว่าจ่ายแบบข้อสองคือเงินเพิ่มค่ะ ใครทำแบบข้อสองมากกว่าใครเพื่อนเงินเพิ่มคุณจะกลายเป็นคนที่มีแต่เงินเข้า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 บอกลาความจนไปได้เลยจ่ายแบบข้อหนึ่งคือเงินหมดค่ะเงินหมดค่ะชัดเจน โอเคไหมคะทีนี้นะคะใครเป็นบ้างเราไม่สามารถเลี่ยงจ่ายแบบข้อที่หนึ่งได้จ่ายอะไรบ้างคะ ทุกคนจ่ายอะไรบ้างคะแบบข้อหนึ่งที่จ่ายแล้วไม่มีเงินเข้ามาในชีวิตที่ผ่านมาเมื่อกี้เราเขียนกันว่าสบู่ใครไม่ใช้สบู่เพื่อนบ้านไม่คบใช่ไหมคะยาสระผมใช่ไหมคะใครไม่สระผมเพื่อนบ้านไม่คบเด้ออะไรคะยาสีฟันใครไม่แปรงฟันเพื่อนบ้านไม่คบนะไปทำงานนี่เขาเหม็นเรานะใช่ไหมคะจ่ายอะไรคะเออนะคะผงซักฟอกใครไม่ซักผ้านะคะเพื่อนบ้านไม่คบนะที่ทำงานไม่รับทำงาน เออโอเคไหมคะเออจ่ายแบบที่ห้าจ่ายพวกอะไรข้าวสารทุกคนต้องกินข้าวสารข้าวเหนียวใช่ไหมคะเออไม่งั้นอดตายมันก็ต้องจ่ายค่ะทุกอย่างเลยแม่อะไรบ้างคะเออลืมลืมลืมอ่าน้ำยาล้างจานค่ะบ้านใครไม่ล้างจานจานเน่าค่ะจานเน่านะน้ำยาจะเขียนว่าจานเน่าเฉยเลยน้ำยาล้างจานได้ป่ะเอาล้างจานนี้ได้ป่ะน้ำล้างจาน <laughs> ย่อย่อย่อนะ อะไรอีกคะคิดออกแล้วบอกหน่อยค่ะคือคุณเลี่ยงจ่ายไม่ได้คุณต้องจ่ายแล้วมันจ่ายแบบข้อที่หนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาคุณทำงานเงินหมดไปกับของกินของใช้เพราะคุณจ่ายแบบข้อที่หนึ่งเยอะ <laughs> พี่เจี๊ยบบอกหัวเราะเลยนะคะหัวเราะกันเลยทีเดียวเลี่ยงไม่ได้มันต้องจ่ายใช่ไหมคะที่ผ่านมาคุณจ่ายแถวไหนตลาดนัดแถวบ้าน ใช่ไหมคะและคนเป็นอย่างนี้จ่ายตลาดนัดแถวบ้านจ่ายตามร้านค้าแถวบ้านแล้วก็จ่ายช่องทางไหนที่คุณซื้อได้ของถูกคุณเลือกจ่ายที่ไหนคะ จ่ายตรง ของถูก ใช่ไหมคะคนส่วนใหญ่เลือกจ่ายตรงของถูก ถูกไหมคะแล้วก็มีจ่าย ตรงราคาสูงขึ้นมาหน่อย ราคาสูงขึ้นมาหน่อยใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะขึ้นมา กลุ่มคนมีสองกลุ่มแล้วทีนี้ คนส่วนใหญ่เลือกจ่ายตรงไหนคะ จ่ายร้านค้าตลาดนัดแถวบ้านตามแพลตฟอร์มไหนไม่รู้ส่วนใหญ่สัญชาตญาณจ่ายตรงของถูกสบู่จ่ายตรงของถูกอาจจะก้อนละห้าสิบ บางคนเลือกจ่ายตรงของสูงขึ้นมาหน่อยเลือกก้อนละหนึ่งร้อยอะเอาแบบนี้เลยชัดเจน บางคนซื้อยาสระผมส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เลือกตรงถูกไว้ก่อนยาสระผมขวดละแปดสิบค่ะตรงของถูกค่ะขวดใหญ่ๆแต่บางคนเลือกจ่ายตรงของที่สูงขึ้นมาหน่อยเอาขวดละสองร้อยไปเลยเออเอาให้มันชัดเจน บางคนบอกว่าซื้อยาสีฟันนะคะยี่ห้อนะคะง่ายๆพอเอาหลอดละสามสิบบาทอะเลือกของถูกก่อนไหนใครเป็นคนที่ถ้าจ่ายออกไปขอถูกก่อนกดหนึ่งบางคนบอกขอคุณภาพก่อนกดสอง อ่ะบางคนเลือกจ่ายนะคะของสูงขึ้นมาหน่อยอาจจะยาสีฟันหลอดละร้อยไปเลยค่ะเออ นะคะบางคนบอกซื้อผงซักฟอกใช้ยี่ห้อธรรมดาฉันเลือกของถูกไปก่อนเอาห้าสิบบาทพออ่ะอ่าบางคนบอกพี่ขอนะแพงขึ้นมาหน่อยร้อยห้าสิบบาทค่ะบางคนบอกซื้อข้าวสารนะเอาข้าวธรรมดาก็พอนะคะเอาที่มันกินได้เอาสักสองร้อยอ่ะบางคนบอกว่าพี่ขอข้าวหอมมะลินะคะหอมหอมนุ่มๆหน่อยเอาสักสามร้อยไปเลย บางคนบอกน้ำยาล้างจานนะเอาแบบห่อละสิบบาทก็ได้บางคนบอกพี่ขอแบบถูกหลักอนามัยนะสกปรกหกสะอาดสี่พอค่ะ <laughs> อันนี้หยอกหยอกนะพี่ขอแบบมีราคาหน่อยสักร้อยไปเลย นะส่วนใหญ่คุณเลือกนะซ้ายหรือขวาคะหนึ่งหรือสองคะ สัญชาตญาณเอาสัญชาตญาณก่อนคนทั่วไปพี่นึกถึงคนทั่วไปส่วนใหญ่คนทั่วไปเลือกตรงนี้ค่ะ ใช่ไหมคะ เลือกถูก คนส่วนน้อยเลือกแพง มนุษย์สองจ่าย สัญชาตญาณนะคะ เอาตรงๆตอนที่ครูเล็กเกิดมาครูเล็กไม่ค่อย ไม่ค่อยอะไรกับใครแล้วก็จนด้วยส่วนใหญ่ครูเล็กจะอยู่ทางซ้าย นะคะโตขึ้นมาหน่อยหาเงินได้เยอะเริ่มไปทางขวาละแต่แต่เห็นคนส่วนใหญ่จะไปทางซ้าย วันนี้ค่ะจ่ายเหมือนกันจ่ายทางซ้ายกับจ่ายทางขวาสรุปทางซ้ายกับทางขวาคือข้อหนึ่งนะคือจ่ายออกไปไม่มีกระแสเงินสดเข้าที่ผ่านมาเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วคุณเล็กก็บอกว่า นะในชีวิตของคุณรายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปีอ่ะต้องเป็นข้อสองให้มากกว่าข้อหนึ่ง คุณถึงจะมีเงินเพิ่มขึ้นนะ แต่คนส่วนใหญ่อะจ่ายแบบข้อหนึ่งคือหมดไปแล้วไม่มีเงินเพิ่มขึ้นเงินเลยหมด วันนี้ไอ้ที่คุณจ่ายของจำเป็นจริงๆอ่ะทั้งซ้ายแล้วก็ขวาทั้งแบบถูกแล้วก็แบบสูงขึ้นมาหน่อยมันอยู่ข้อหนึ่ง วิธีคิดเปลี่ยนนะคะชีวิตก็เปลี่ยน คุณรู้ไหมว่าเมื่อก่อนมันอาจจะจ่ายพวกนี้ทุกเดือนอ่ะมันอาจจะเป็นฝั่งแบบข้อที่หนึ่งใช่ไหมแต่ปัจจุบันน่ะการจ่ายแบบสบู่ยาสีฟันแฟบสบู่ซักฟอกเราสามารถเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อจ่ายแบบข้อสองได้ไงใช่หรือไม่ใช่ใครว่าใช่พิมพ์ใช่ ซึ่งมันมีหลายๆที่มากเลยที่ ให้คุณอ่ะยอมจ่ายสูงขึ้นมาหน่อยอ่ะแล้วมันทำให้คุณมีเงินเพิ่มขึ้นมันมีหลายที่มากเลยใช่ไหมคะ ไม่ใช่ที่แค่ศิวิไลมอมีหลายที่อ่ะ ใช่ไหม เพราะอะไรเพราะคุณเล็กบอกว่าคุณนะคะจะรวยขึ้นเงินเพิ่มมากขึ้น มนุษย์มีแค่สองจ่ายนะจ่ายแบบไม่มีกระแสเงินสดเข้ามากับมีเงินสดเข้ามา คุณอยากมีเงินเพิ่มมากขึ้นอะไรที่จ่ายออกไปเป็นข้อสองมากกว่าคนนั้นรวยไงคะเงินเพิ่มขึ้น ที่ผ่านมาอะไรบ้างที่จำเป็นต้องจ่ายแล้วไม่มีเงินเข้ามาเราต้องจ่ายตลอดชีวิตคือของกินของใช้พวกนี้ไงคะ แต่ที่ผ่านมาจ่ายเป็นแบบข้อหนึ่งหมดเลยคุณก็แค่เปลี่ยนชีวิตตัวเองหันมาจ่ายตรงที่ซื้อให้มันเป็นข้อสองแค่นั้นน่ะง่ายไหมคะ ง่ายไหมพี่เล็กพูดถูกไหมมันไม่ใช่เรื่องของการตลาดธุรกิจอะไรเลยมันคือชีวิตประจำวันของพวกคุณนะที่คุณต้องซื้อซื้อเพียงแต่ว่ามันไม่มีใครมาบอกคุณ แต่ถ้าวันนี้ไม่รู้จะไปจ่ายที่ไหนเราขอนำเสนอศิวิไลมอค่ะเออนะคะ ชีวิตประจำวันของพวกคุณขอนำเสนอศิวิไลมอค่ะ ศิวิไลมอก็เป็นที่ที่จ่ายของพวกคุณน่ะจ่ายแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองจ่ายแบบที่สองใครจ่ายแบบสองมากกว่ารวยใครหาไม่เจอขอนำเสนอศิวิไลใครจะไม่ทำศิวิไลตรงอื่นก็ได้ตรงอื่นก็มีศิวิไลก็มีสินค้าของกินของใช้แฟบสบู่ยาสีฟันข้าวสารน้ำพริกกะปิน้ำปลาที่คุณซื้อตามร้านสะดวกซื้อห้างชื่อดังหรือแพลตฟอร์มดังๆมีหมดเลย แค่ไม่ได้ถูกกว่าทางนี้แค่ไม่ได้ถูกค่ะศิวิไลมอไม่ได้ถูกกว่าค่ะ มาดูกันค่ะ คุณจ่ายแบบให้ถูกกว่าทางซ้ายมือเนี่ยค่ะมาดูกันค่ะ เอามาดีดตัวเลขกันค่ะเดี๋ยวหาเครื่องคิดเลขแป๊บนะคะ อ่ะจ่ายแบบทางซ้ายถูกกว่าคนส่วนใหญ่เลือกแบบถูกกว่าอ่ะไปดูกันค่ะรวมกันว่าอันนี้คือยกตัวอย่างนะคะแต่จริงๆมากกว่านี้ใช่ปะสี่ร้อยยี่สิบ ใช่ไหมก็ทางขวานะคะจ่ายแบบหนึ่งร้อยบวกสองร้อยบวกหนึ่งร้อย บวกร้อยห้าสิบบวกสามร้อยบวกหนึ่งร้อยเก้าร้อยห้าสิบต่างกัน ต้องเยอะ คนส่วนใหญ่เลือกถูกกว่า ใช่ไหมคะใครว่าใช่พิมพ์ใช่ คนส่วนใหญ่เลือกตรงนี้ คนส่วนใหญ่เลือกอันนี้ค่ะคุณเล็กก็ไม่เถียง แต่ ทำไมคะ ต้องทำงานค่ะ จ่ายตลอดชีวิตเลย ไม่ทำงานก็ไม่มีจ่าย แล้วของมันต้องใช้อ่ะ สนใจอยากเป็นคนที่ ไม่ต้องจ่ายตลอดชีวิตไหมแนะนำค่ะเปลี่ยนวิธีคิด ศิวิไลของไม่ได้ถูกกว่าแพลตฟอร์มอื่น ของแพงกว่า แพงกว่าเลยเขียนอย่างนี้เลยนะแพงกว่าเลยอะ แบบมั่นอกมั่นใจแพงกว่าอันนี้ถูกกว่า แต่ต้องทำงานมาจ่ายตลอดชีวิตเลยมาดูกันเพราะอะไร ที่ต้องเลือกจ่ายศิวิไลมอคะเพราะการจ่ายของคุณได้ธุรกิจค่ะโอ้โหแชร์ออกไปค่ะ จ่ายของคุณที่แพงกว่าได้ธุรกิจค่ะอือหือสุดยอดไหม ธุรกิจค่ะ เขียนผิดโอ้ยอีกแล้วนะคะเดี๋ยวขอ นะคะ ได้ธุรกิจพี่อ่ะธุรกิจ ชีวิตประจำของคุณได้ธุรกิจอันนี้ไม่ได้ธุรกิจค่ะ เห็นอะไรไหมคะ เพราะว่าที่ศิวิไลอ่ะทุกคนมาดู เหมือนห้างทั่วไปอื่นๆเลยถ้าตลาดนัดร้านค้าแถวบ้านก็จ่ายเงินให้กับมือแม่ค้าไงคะแต่ทุกการจ่ายของคุณอาจจะเป็นเงินเท่านี้ แต่ถ้าในตามแพลตฟอร์มคุณจะต้องโอนเงินโอนเงินจ่ายโอนเงินจ่าย เท่าไหร่ก็ไม่รู้ก็คือจ่ายถูกต้องไหมคะแต่ที่ศิวิไลมออ่ะการจ่ายที่เนี่ยต้องเติมเงินก่อนเงินอยู่ครบไม่หายไปไหน แล้วอยากจะไปซื้ออะไรก็ซื้อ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 แต่ตอนเติมเงินเงินจะอยู่ทางซ้ายมือระบบมันจะจำว่าคุณเติมเงินไปเท่านี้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  เท่านี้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 การเติมเงินจ่ายของคุณที่ศิวิไลมอค่ะ ระบบ เอ ไอ อ่ะ มันบันทึกเลยอ่ะ บันทึกการจ่ายของคุณเลย โอเคไหมคะ บันทึกการจ่ายของคุณค่ะ ว่าถ้าจ่ายนะคะ สามร้อยขึ้นไปอะค่ะ จะซื้อสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาทอะไรก็แล้วแต่จ่ายสามร้อยขึ้นไปค่ะคุณได้ธุรกิจค่ะ เห็นไหมคุณเดือนหนึ่งซื้อมากกว่าสามร้อยอีกที่ลิตรออกมาเนี่ยแฟบสบู่ยาสีฟันผงซักฟอกข้าวสารน้ำยาน้ำจานเก้าร้อยห้าสิบแล้วอะ แต่คุณจ่ายข้างนอกสี่ร้อยยี่สิบอะ คุณใช้หมดไปแล้วก็ซื้อใหม่ทำงานหาเงินมาจ่ายตลอดชีวิตแต่ที่ศิวิไลอ่ะการจ่ายของคุณได้ธุรกิจค่ะชัดเจนไหมคะชัดเจนกดหนึ่งคุณรู้ไหมว่าศิวิไลเนี่ย มีนะคะ มีการนะคะให้ ค่าที่ค่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ คนที่มาจ่ายที่ศิวิไลค่ะ ซี วี แอล ค่ะขอย่อนะคะ โดยจ่ายเป็นรายได้ห้าข้อโอ้โหดูนะเป็นรายได้ ห้าข้อให้กับคุณค่ะเพียงแค่มียอดธุรกิจสามร้อยบาทเป็นไงคะสุดตาร์ทไหม จ่ายออกข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้า เวลานะคะ โหลดศิวิไลแล้วมาจ่ายที่ศิวิไลจ่ายทางประตูห้างตรงนี้แฟบสบู่ยาสีฟันของกินของใช้อยู่ตรงนี้ค่ะแต่ใครจ่ายแล้ว เอ ไอ บันทึกว่ามียอดสะสมครบสามร้อยค่ะ ก็จะมีหน้าต่างตรงนี้ค่ะให้รับนะคะค่าที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นห้าข้อโดยข้อที่หนึ่งจะเข้ากระเป๋าซ้ายมือเป็นเงินบาทไม่มีหมดอายุค่ะ ข้อที่หนึ่งเนี่ย ได้เป็นเงินช้อปปิ้งฟรีตลอดชีวิตค่ะ ยอดไหมตลอดชีวิตแล้วก็รับทุกเดือนตลอดชีวิตด้วยค่ะทุกคนจ๋า ข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าค่ะจ่ายให้เข้ากระเป๋าขวามือ pocket ตรงนี้ถอนเข้าบัญชีตรงนี้ คุณเล็กนะคะกลายเป็นคนที่จ่ายออกไปมีกระแสเงินสดเข้ามาเป็นล้านจากการซื้อเฟือบสบู่ยาสีฟันของกินของใช้ค่ะ เพราะข้อสองข้อสามจ่ายเป็นกระแสเงินสดเข้ามาค่ะโอ้โหใช่ไหมคะทุกคน สุดยอดไหมสตาร์ทไหมถอนเข้าบัญชีค่ะ สรุปไปไปมาๆนะเราไม่ได้จ่ายแพงกว่า ฟรีค่ะพี่ ฟรีตลอดชีวิตค่ะ แพงไหมคะพี่ๆ กับนะคะมีเงินนะคะ เดือนนะคะที่เป็นกระแสเงินสดนะคะ เห็นไหมคะตลอดชีวิตสุดยอดไหม แค่เปลี่ยนวิธีคิดย้ายที่จ่าย ย้ายที่ซื้อกลายเป็นคนที่จ่ายแบบข้อที่สองทันทีค่ะ แต่ทางนี้ถูกกว่าก็จริงแต่ต้องทำงานหาเงินมาจ่ายตลอดชีวิตต่างกันไหมคะ คุณดูคุณเล็กนะคะอยากซื้ออะไรในศิวิไลก็ช้อปปิ้งฟรี เพราะเงินกระเป๋าซ้ายมือข้อที่หนึ่งเนี่ยค่ะคลิกซื้อได้เลยแฟบสบู่ยาสีฟันของกินของใช้พริกกะปิน้ำปลาหมูสดร้านครูปลาข้าวสารร้านครูเป๊าะ เครื่องสำอางอาหารเสริมเครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์แคมปิ้งดับเพลิงอุปกรณ์ในครัวเรือนไลฟ์สไตล์ไฮไลท์แม่และเด็กวัตถุมงคลขนมขบเคี้ยวของหวานความงามเครื่องดื่ม ช้อปปิ้งฟรีตลอดชีวิตโดยไม่ต้องควักเงินสดค่ะ กระเป๋าขวามือถอนเข้าบัญชีตอนนี้มีให้ถอนต้องหมื่นแปดถอนไปแล้วล้านสามค่ะเดี๋ยวว่าจะถอนอีกสักสองหมื่นค่ะเป็นล้านสี่แสนค่ะ อนาคตไม่ต้องทำงานไม่ต้องทำอะไรมีเงินเดือนเข้าทุกเดือนค่ะ ไม่บังคับค่ะต้องซื้ออาหารเสริมแพงๆอะไรเลยค่ะ ได้อัตโนมัตินอนเงินเข้าเที่ยวเงินเข้าค่ะ โอ้โหแชร์ไปสนใจติดต่อคนแชร์ เปลี่ยนชีวิตวินะคะแล้วก็เข้าหลักการเลยจ่ายแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองวันนี้นะคะครูเล็ก list นะคะของที่ครูเล็กจ่ายออกไปเป็นข้อสองมากกว่าข้อหนึ่งครูเล็กกลายเป็นคนที่มีเงินสด เข้านะคะ แค่นี้เอง แล้วบอกตรงๆด้วย ว่า คุณต้องจ่ายทุกเดือนอยู่แล้วอ่ะ คุณก็เลือกเอาว่าคุณจะจ่าย ยังไงแบบหนึ่งแบบสองนี่คือ คีย์ค่ะของคนที่อยากมีเงินมากขึ้นแค่นั้นเองค่ะพี่ๆ วันนี้ไม่ได้เล่าตรงนี้ลงลึกไม่ได้มีอะไรแบบว่าซับซ้อน แค่คุณนะมาซื้อแฟบสบู่ยาสีฟัน แล้วมียอดสามร้อยอ่ะเขาจะให้ค่าที่ จี พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าข้อตรงนี้ค่ะมีสอนนะคะทุกวันอังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หนึ่งทุ่มอย่างวันนี้น่าจะเป็นครูเจี๊ยบสอนตอนหนึ่งทุ่ม ก็แค่สมัครศิวิไลฟรีกับคนแชร์แล้ว บอกขอจ่ายสามร้อยวิธีจ่ายสามร้อยเนี่ยให้มีเงินช้อปปิ้งฟรีหน่อย สามร้อยของคุณครั้งเดียวจบนะคุณจะมีเงินช้อปปิ้งฟรีตลอดชีวิตโดยไม่ต้องควักเงินสดแล้วรับค่า จี พี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตโนมัติโดยไม่ต้อง นะคะควักเงินสด แล้วเขาก็จะสอนว่าหนึ่งสองสามสี่ห้ามายังไงไม่ได้ให้จ่ายเพิ่มแต่มันจะมี เอ ไอ ค่ะ บังคับรวยให้รับอัตโนมัติ สุดยอดไหมส่วนใครนะคะที่อยากไปฟังข้อมูลเพิ่มหลายๆคนจ่ายแล้วนะคะ ไลฟ์ของครูเล็กก็อยู่ในศิวิไลไทยแลนด์อันนี้ค่ะ เห็นไหมคะ คุณก็เลื่อนดูนะ เนี่ยคุณหาคุณหาดูอันนี้ก็ได้อะ หาดูเนี่ยสามร้อยเนี่ยมีหลายคนมาไลฟ์อะเนี่ยสามร้อยเนี่ยเนี่ยสามร้อยคุณมาฟังนี่ก็ได้สามร้อยเนี่ย จ่ายยังไงค่ะที่มันมีเงินช้อปปิ้งฟรีตลอดชีวิตมีสอนหาดูได้แล้วไปเจอไลฟ์กับใครติดต่อคนแชร์ค่ะเดี๋ยวครูเล็กไปก่อน ครูเล็กไปก่อนค่ะ เพราะว่าน้องน้องเขาเนี่ยพร้อม จะนะคะเปิดเขาจะเปิดรหัสมาจ่ายสามร้อย นะคะเขารออยู่มีคนต่อสามคนครูเล็กไปก่อนนะคะนี่ให้ดูคาตาเลยจริงๆนะมีมีสอนนะคะโอเคน้องเป็นผู้ประกอบการด้วยเพราะฉะนั้นพี่ๆอยากมีชีวิตความเป็นอยู่มากขึ้นไป list ใส่กระดาษแล้วพยายามให้จ่ายแบบที่สองมากสุดอันเนี้ยไม่มีความรู้ไหนสอนและความรู้แบบที่หนึ่งแบบที่สองเป็นความรู้ของนักลงทุนที่ เขาใช้หลักการจ่ายแบบสองข้อนี้จริงๆเวลาเขาจะจ่ายออกไปเขาจะนึกเสมอเลยว่าจ่ายยังไงก็ได้ให้เป็นข้อสองค่ะจ่ายแบบข้อสองคือจ่ายแล้วมีกระแสเงินสดเข้าจ่ายออกไปแล้วมีกระแสเงินสดเข้ายกตัวอย่างนะคะจ่าย พวก เล่นทองคำอ่ะเพื่ออะไรนะ พวกที่เขาเก็งทองคำอ่ะซื้อมาแล้วขายไปเห็นไหมจ่ายออกไปแล้วก็ทองคำขึ้นก็เอาไปขายอย่างเงี้ยค่ะ จ่ายแบบอสังหาริมทรัพย์ไงคะ อ่าซื้อคอนโดนะคะเพื่อปล่อยเช่าเดือนละสองหมื่นเห็นไหมคะใครมาเช่าก็จ่ายมาเดือนสองหมื่นคือจ่ายออกไปแล้วก็มีกระแสเงินสดเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะพวกอ่าพันธบัตร คือเอาเงินไปออมในธนาคารนะคะเห็นไหมจ่ายออกไปแล้วเพื่อให้มีกระแสเงินสดเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ get ไหมคะใคร get พิมพ์กอไก่จ่ายพวกเออ นะคะสลากออมสินอย่างเงี้ยรอลุ้นให้มีเงินเข้ามาค่ะเห็นไหมคะแล้วก็หลายๆจ่ายที่มันมีอ่ะมันซึ่งมันเป็นความรู้ของนักลงทุนนะคะแต่คนส่วนใหญ่จะจ่ายออกไปแล้วไม่มีกระแสเงินสดเข้ามาเงินเลยหมดแต่วันนี้คุณเล็กบอกไว้เลยนะไอ้สบู่ยาสีฟันของพวกคุณวันนี้มันสามารถจ่ายแล้วมีเงินกลับเข้ามาด้วยแบบข้อสองทำไมต้องมาพูดเรื่องนี้เพราะมันเป็นสิ่งที่คุณต้องจ่ายทุกเดือนหนีไม่พ้นเพราะคุณทำงานมาจ่ายกับพวกนี้เงินหมดคุณไม่รวยค่ะย้ายที่จ่ายเปลี่ยนที่ซื้อเปลี่ยนวิธีคิดชีวิตเปลี่ยน นะคะก้าวข้ามราคาที่ห่างกันไม่กี่ร้อย แต่ทางซ้ายต้องจ่ายตลอดชีวิตห่างกันไม่กี่ร้อยก้าวข้ามแต่ณวันหนึ่ง ช้อปปิ้งฟรีมีเงินเดือนตลอดชีวิตแค่ก้าวข้าม ราคาที่มันแตกต่างกันแค่นั้น วันนี้ใครฟังแล้วสนใจติดต่อคนแชร์ค่ะคุณเล็กขออนุญาตไปก่อน <laughs> โอ้ยนะคะประสบความสำเร็จในการไลฟ์บ๊ายบายสวัสดีขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆ